แล้วมีบ้าน
บ้านให้ไม่คนที่สนใจเกษตร
อ๋อ
เข้ามาพักได้
เป็นเขาเรียกว่าวิวล้านวิวนะตรงนี้
เอ่อวิวหลักล้าน
วิวหลักล้านเลยครับดูเข้าไป
บรรยากาศบรรยากาศหลักล้าน
เออ
ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อย
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำผมนี้
ตอนนี้ก็มีสามหลังเนาะ
สามหลัง
สามหลังก็ คือรองรับได้ไม่เกินยี่สิบคน
ครับผมอ่า
ครับรองรับได้ไม่เกินยี่สิบคน
ก็อันนี้หลังนี้คือเป็นบ้านนกดาว
เป็นบ้านน๊อกดาวน์
แล้วก็ราคาเท่าไหร่ลุงเนาะ
ตัวนี้ผมซื้อมาสี่แสนสองเมื่อสองปีที่แล้ว
สี่แสนสอง
ใช่ครับ
คือรวมไม่ไม่รวมข้างล่างเนาะ
ไม่รวมไม่รวม
อ่าเฉพาะข้างบน
หลังเล็ก หลังเล็กผมซื้อมาเก้าหมื่น
หลังเล็กเก้าหมื่น
อ่าหลังใหญ่ซื้อมาสี่แสนสองแต่ยังไม่รวมต่อเติมนะหลังเล็กต่อเติมเสร็จแล้วอยู่ที่แสนห้าบ้านเนี้ยราคาสี่แสนสอง
อืม เออ เฉพาะข้างบนที่เป็นไม้
ใช่ใช่ใช่ต่อเติมเข้าไปอีกสี่แสนสองต่อเติมอีกรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดคือสี่แสนห้า
อ๋อ สี่แสนห้า
เออไม่ใช่ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้าคือเป็นลักษณะนี้เลย
ก็คือข้างบนสี่แสนสองข้างล่างก็จะเป็นเอ่อแสนสาม
รวมเบ็ดเสร็จคือสี่แสนห้าเนาะก็คือเออก็คือห้าแสนห้าเนาะก็ประมาณเนี้ยประมาณแสนสามใช่ใช่
อ่า ห้าห้าแสนห้าเออก็คือทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
รวมเอ่อสุขภัณฑ์
ทุกอย่าง
รวมข้างล่างแต่แต่มีรวมโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ ยังอันนี้สั่งมาอันนี้นี่ชุดชุดละสี่พันห้า
<laughs> ยังยัง อ๋อ เออชุดละสี่พันห้าข้างบนบ้านก็คืออยู่ที่ราคาประมาณนี้
ประมาณนี้ครับคือ
ความความกว้างความกว้างความยาวเท่าไหร่ลุงเนาะ
จาก จากนี่นะครับห้องนี้มันเป็นสามห้องสามเมตรสามสามเก้า
อ่า เออ
อ่าหกคูณเก้าอ่าหกคูณเก้า
หกคูณเก้า
หกคูณเก้าเลยประมาณ
อ๋อ อ๋อความสูง
ความสูงก็อยู่ที่สองเมตรสองเมตรยี่สิบ
อ๋อสองเมตรห้าสิบอ๋อ
ยี่ยี่สิบสองเมตรยี่สิบ
ครับผมแล้วเอ่อ ตั้งเสาเนี่ยเขาช่างเขามาตั้งตั้งเองใช่ไหมครับ
บ้านเนี่ยนะก็คือเขาจะมีรถ เขาเรียกรถเฮียบนะที่ยก
ครับอ่าอ่า
ที่มีแขนยกอะนะ
ครับ
เหมือนรถเครนอะนะ
ครับ
ยกให้เรา
อืม
แล้วก็จะมีช่างมาประกอบให้เราเราเตรียมเสา เตรียมขุดหลุมเทลีนไว้
อ่า
นะครับช่างมาเขาก็ประกอบให้เราเบ็ดเสร็จแล้วเทคานก็เป็นหน้าที่เราแล้วทีนี้
อ่า
เราต้องหาช่างมาเทคานมาเทพื้น
อืมเขาแค่ยกมาวางให้เรา
ยกยกให้เรายกให้เรา
อ๋อแล้วระยะระยะเอ่อที่เราเขาจะวางเสาเนี่ยเอ่อเราต้องเช็คกับทางต้นทางก่อนนะครับ
ใช่เขาจะกำหนดมาให้เรา
อ๋อ
ว่าระยะห่างเท่านี้นะบ้านเขาจะแบบมีแบบให้เราตีตีตารางให้เรา
ครับ
เราเราก็เอาช่างที่อ่านแบบได้
อ่า
นะครับก็มาคือช่างส่วนมากที่ปลูกบ้านเขาจะรู้เลย ครับ
อืม <coughs> เบ็ดเสร็จห้าแสนห้านะ
ประมาณห้าแสนห้า
ไม่โกหกเนาะสวยมากนะเป็นไม้เป็นไม้อะไรลุงเนาะ
ครับผม ไม้รวมไม้เก่าบ้าน
ไม้รวมไม้เก่าที่
มันไม้เก่าที่รวมที่
ที่ขุดที่ไปขอซื้อมาแล้วก็มาทำแปรรูปอย่างเงี้ยเนาะ
เออที่พวกเห็นเห็นเห็นไหมที่ว่าขายขายไม้เก่าอ่ะพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออบ้านหลังนี้ผมซื้อมาจากอุบลนะ
อืมอืม
อำเภอวาริน
ครับ
ชื่อบ้านโชคไพศาลบ้านน๊อกดาวน์
อื
search ไปดู
ม search ไปดูเนาะ
ถูกกว่านี้ก็มี
ก็ลองดูใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ
อ่าสามแสนกว่าบาทก็มี
เอ่อ
บางคนบอกว่าเอ้ยแต่มันมันได้เหรอราคานี้ <coughs> บางคนนะก็บอกว่าได้เหรอบอกทำไมจะไม่ได้ถูกกว่านี้ยังมีเลย
อืม
อยู่ที่เราเลือกเราจะเอาขนาดไหนก็ได้
อืม ครับ เออ มันมีจริงนะครับ
หาไปดู
มันมีจริงครับบ้าน
ครับ
บ้านหลังนี้มีจริง
มี
ราคานี้จริงนะครับ
ราคานี้จริงแต่แต่ถ้าเอาขนาดไซส์กับลุงหน่อไซส์นี้เอากันนี่นะตอนนี้สี่แสนหกแล้วนะ
เอ่อ ไม่ ไม่ อ่า ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
อ๋ออยู่ที่ระยะเวลาด้วยเนาะ
ขึ้นแล้ว ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นบ้านน๊อกดาวน์เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาแสนหก
อืม
ต่อเติมไปอีก
ครับ
ประมาณรวมเป็นเสร็จก็อยู่ที่สองแสนสองแสนเกือบสามแสนนะครับ
อุ๊ยอันนี้อยู่ได้แบบง่ายๆแล้วในรั้วเนาะ
ครับ
เป็นแบบบ้านแบบเขาเรียกมินิมินิอยู่เนาะ
ใช่
ใช้อยู่
ผมครอบผมว่าครอบครัวพอดีนะ
โอ้ ครอบครัวพอดีเนาะ
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
กำลังดีเลยกำลังดีหกหกหกอันนี้ก็หกคูณหก
ลูกคนเดียว หกคูณหก
หกคูณหกต่อเติมข้างหลัง
อืม
ต่อเติมทำเป็นที่ดาดฟ้าเอาไว้จอดรถข้างล่าง
อืม
<coughs> ครับผม
คือเขาเรียกว่ายก ยกมาวางแล้วก็
ใช
นอนได้เลย อยู่ได้เลยเนาะ
่ใช่ใช่
ไม่ต้องแบบว่าต้องมาขนนั่นขนนี่มาเนาะ
ความจริงนะตรงนี้ผมต้องการให้เป็นที่พักของครอบครัว
อืม ครับ
คือลูกหลานผมเนาะ
อืม
วันใดวันหนึ่งที่มันเกิดวิกฤตเหมือนโควิดคือโควิดมันเป็นบทเรียน
ครับ
มันหาอาหารก็ยาก
ครับ
ที่อยู่อาศัย
อืม
ถ้าไม่มีอาหารมันก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าเรามีอย่างนี้ไว้รองรับลูกหลานครอบครัวของเราเนี่ย
อืม ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืม
บนโคกมีพืชผักผลไม้
อา
อยู่สักปีหนึ่งได้นะที่เนี่ยโดยไม่ต้องออกข้างนอกเลย
ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เออเรามีหมดมีหมดทุกอย่างเนี่ยผมว่าถ้าถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องมีที่เป็นสิบสิบไร่หรอกครับห้าไร่คุณก็ทำได้
มีหมดทุกอย่าง ครบ อืม ครับ
สามไร่ก็ทำได้
อืม
นะมีที่อยู่อาศัยให้
ครับ
มีบ่อปลามีแปลงข้าว
อืม ครับ
มีมีโคกหนองนามีคือคือมีโคกไว้ปลูกผักผลไม้
อืม ครับ อืม
ถ้าคนไทยส่วนใหญ่เนาะเอาส่วนใหญ่คิดทำกันเนี่ยผมว่าประเทศไทยเราคือมหาอำนาจทางอาหาร
อืม อื มอันนี้
ถ้าเกิดวิกฤตนะผมว่านะถ้าเกิดวิกฤตนะ
อาครับ
สมมุตินะคือถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขายากหมากแพงทองน่ะจะต้องเอามาแลกข้าวเชื่อไหม
อืม
เออเนี่ยผมว่าผมมองตรงนี้ไง
ครับ เออ
อะไรก็ไม่เหมือนเดิมตั้งแต่โควิด
ครับทองกินไม่ได้
ไม่ได้
<chuckles> ข้าวเนี่ยกินได้เนาะ ประทังชีวิตได้
ประเทศ ประเทศบางประเทศเนี่ยเงินเนี่ยเขาทิ้งเป็นเศษกระดาษ
ครับ
ถ้าเกิดวันนั้นมันมาถึงล่ะอะไรจะรับประกันไม่มีใครรับประกันได้ว่าอนาคตคือจะเกิดอะไรขึ้น
เพื่อ อืม อืม
วันนี้เรามีโอกาสเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเรามีโครงการของโคกหนองนาของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่
อืม อืม พระราชดำริ อืม
เป็นโครงการเป็นโครงการที่สุดยอด
ครับ
ที่สามารถเอามาใช้ได้จริงบางคนทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับไม่มีความเข้าใจ
อืม
ไม่รู้บริบทที่แท้จริงว่าหนึ่งสองสามต้องเริ่มยังไง
ครับผม
ถ้าคุณเข้าใจหนึ่งสองสามนะไม่มีไม่มีทางพลาดหรอกครับแต่เกษตรไม่รวยนะ
อา ครับผม อืม
แต่ถามว่าบอกตรงเลยเกษตรไม่รวย
บอกตรงเลยไง ครับ
ถ้าจะให้รวยจริงต้องทำเป็นธุรกิจแต่แต่มันเหนื่อย
อืม ครับผม
ถ้าคิดจะทำเหมือนผมก็คือเอาแค่พออยู่พอกินพอใช้พอนั้นพอ
อ่าพอเอ่อไม่ ไม่อดไม่อยาก
อันนี้คือ แปลงองุ่นแปลงทดลององุ่น
อ่า แปลงทดลององุ่น
ครับผมจำเป็นต้องทำโรงเรือนอย่างนี้เพราะว่าแมลงมันเยอะเราอยู่ในป่าเนี่ยผมปลูกป่าสามปีเนี่ย
อ่า มี อ่า อืมอืม
ปลูกป่าสามปีแล้วแมลงมันเยอะอ่ะเราเข้ามาดูกัน
อย่างมันเยอะ เดี๋ยวมาดู มาดูว่าสามสามเดือนปลูกปลูกวันที่ห้า
เออปลูกวันที่ยี่สิบห้าเมษา
ยี่สิบห้าเมษาเนาะ
มาเข้ามา
อ่าครับ
ยี่สิบห้าเมษานี่แหละองุ่นสามเดือน
อืม
เขาบอกว่าไม่เกิดหรอกลุงลุงหน่อมาปลูกทำไมไม่เกิดหรอกเขาบอกเขาบอกไม่เกิด
อ่า ลุงเนาะมีความคิดยังไงถึงมาปลูกองุ่นครับ
ผมเห็น มันเป็นกระแสไง
อืม
แต่จริงๆแล้วผมชอบกินองุ่น
ครับ
พอเราอยากกินอันนี้เขาบอกว่าองุ่นน่ะมันมีสารตกค้างอะไรเยอะแยะเขาบอกก็แค่เราฟังมา
อ่า อ่า
เราก็อยากทดลองว่ามันจริงไหม
ครับ
พอเอามาทำจริงๆเนี่ยถ้าไม่ทำโรงเรือนคลุมเนี่ย
อืม
เสร็จแมลง
เสร็จแมลง
เสร็จเลย
อ่าครับ
ต้องมีโรงเรือนถ้าปลูกกลางแจ้งมันต้องไปหนักเคมี
อืม ครับผม
แต่ถ้าปลูกโรงเรือนเนี่ยเคมีบ้างเล็กน้อย ก็ปุ๋ยก็ตามตามปุ๋ยก็ตามระยะ
ลง โรงเรือนนี่ความกว้างความยาวเท่าไหร่
เพราะลุงหน่อทำก็ หก นะฮะหกคูณสิบสอง
หกคูณสิบสอง
ที่ทำเนี่ยหกคูณสิบสอง
หมดไปเท่าไหร่
ตัวโรงเรือนเนี่ย
ทั้งหมดเลยครับ
เบ็ดเสร็จเลยนะอยู่ประมาณสองหมื่นแล้วตอนนี้
สองหมื่น
สองหมื่น
ลงหกคูณสิบสอง
ครับประมาณสองหมื่นอันนี้ราคาแบบ
สองหมื่นเออ
safe safe ประหยัดประหยัดนะช่างก็
อ่าอ่าอ่า
พวกพวกกันนะ
ครับ อืม ก็อยู่ประมาณนี้เพราะมันมันมีผ้าใบมีเอ่อเข้ามาด้วย
มีมีอ่าใช่มีเหล็ก
ครับผม
แพงแพงก็คือเหล็ก
เออ
ข้อดีเหล็กคือมันทนแต่ข้อเสียคือมันร้อนถ้าถ้าองุ่นมันเลื้อยมาเจอเหล็กเนี่ยมันจะไหม้
ครับ ครับ อืม อืม
มันจะไหม้
เราต้องหาอะไรมากั้นไว้
ใช่ต้องตอนอย่างผมใช้ใช้ไม้ไม้ไผ่ลวกเราเนี่ยไม้ไผ่มาวางทับเพื่อเพื่อให้องุ่นเขาเขา
อ๋อ
ไม่ให้โดนเหล็ก
ครับผม ปลูกมา สามเดือนแล้ว
สามเดือนสามเดือน
สามเดือนนี่ออกช่อดอกแล้วอยู่ไหนแล้วเนาะตอนนี้เด็ด
นี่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 
เออเออนี่นี่นี่
นี่ไงนี่ไงครับเนี่ย
สามเดือนออกช่อดอกแล้ว
นี่เด็ดออกไปเป็นสิบสิบช่อแล้วนะที่ผมเด็ดทิ้งเนี่ย
อ่า อืม เราเลี้ยงต้นก่อนเนาะลุงเนาะเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันมันยังไม่ถึงเวลาเขา
ครับผมลุงเนาะใช้สูตรสูตรอะไรบ้างครับอยู่นี่
ผมผมเคมีผมสิบห้าอย่างเดียวนะ
สิบห้าเสมออย่างเดียวเลย
สิบห้าสิบ เสมอสิบห้าสิบห้าสิบห้าไม่มีเลย
ไม่มีอย่างอื่นไหม อืมสาด
แล้วก็ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกสาดใส่เลย
ทำดินให้ ทำดินให้โปร่ง
อืม
ใช่ใส่ ใส่น้อยๆ ใส่น้อยๆแต่ใส่ให้บ่อย
อืม ใส่
ประมาณเจ็ดวันก็ได้
อืม
อ่าสิบวันก็ได้สิบห้าวันก็ได้แต่ว่าถ้าสิบห้าวันอาจจะหนักหน่อยแต่ว่าถ้าเจ็ดวันเนี่ยบางๆ
นานไป พอดี
ใส่แบบใส่แบบสาดอย่างเงี้ยฮะโยน
พอดีใช่ไหม อ่าอ่า
บางๆน้อยๆฮะ
อืม
ใช่
นี่คือไอเดียเนาะมีพันธุ์อะไรบ้างเนาะในนี้
อ่าหลากหลายสายพันธุ์เลย เอสสี่สิบแปด
อืม ครับ
อ่าไบโคนัว
อืม
นะครับแลมโบ
จัดเต็มเลย
ครับหลากหลาย
ชอบกินอันไหนก็กินอันนั้นเนาะ
ชอบกินอันไหนก็คือคืออยากผมอยากรู้ว่า นิสัยใจคอของเขาเนี่ยเป็นยังไงเอ่อ
ครับ
ลักษณะเป็นยังไงต้นใบเป็นยังไง
อืม
พันธุ์นี้ชอบแบบไหนพันธุ์นี้โตไหมยังไงแบบไหนก็อยากรู้อยากเรียนรู้ด้วยก็เลยถ้าจะทำเป็นแบบ
ครับ
จริงจังก็ต้องแยกเป็น เอ่อโรงเรือนละพัน
อืม
จะดีกว่า
อ๋อ แยกเป็นพันธุ์ใครพันธุ์มันอย่างนี้ใช่ไหมโอ้
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับอย่างนั้นจะดีกว่า
อันนี้คือเราทดลองเนาะ
ทดลองคือให้รู้นิสัยใจคอเขา
อืม
นี่ขนาดทำโรงเรือนนะครับแมงจีนูนยังแอบเข้ามานะ
ครับ นี่นี่นี่จะจับกินเลยเหรอ
เออนี่แมงจีนูนยังเข้ามาเนี่ย
เออ
ยังมีอยู่เลยเนี่ย
อ่า
ผมเก็บไปหลายตัวแล้วเมื่อเช้าคือมันมุดได้เนาะพวกนี้
ใช่อืมโอเคครับสำหรับ
ครับผมครับผมครับผม
อ่านี่ก็ขอขอบคุณนะครับลุงหน่อที่ให้ความรู้นะครับผมหลากหลายอย่างเนาะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณลุงหน่อครับ
ครับผม ครับครับครับ ครับครับครับ สวัสดีครับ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 